สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับฟังนี้ คือพระสุรเสียงจริงของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 จากภาพบันทึกพระราชพิธีฉลองพระนคร ครบ 150 ปี งานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งได้บันทึกเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน ถึงวันที่ 6 เมษายน ปีพุทธศักราช 2475 ตั้งแต่งานฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พิธีเปิดพระปฐมบรมราชานุสรณ์รวมถึงพิธีเปิดสะพานพระพุทธยอดฟ้าเป็นครั้งแรก ซึ่งภาพยนตร์นี้สร้างโดยคณะภาพยนตร์เสียงสีกรุงของคุณมานิตและคุณภาวสุวัฒน์โดยได้รับความไว้วางพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ให้เป็นผู้ถ่ายทำภาพยนตร์เสียงบันทึกเหตุการณ์สำคัญในครั้งนั้น เพื่อเผยแพร่ให้ราษฎรได้รับชมตามโรงภาพยนตร์ นับว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีเสียงของไทยที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน และได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติในปีพุทธศักราช 2554 จึงขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังภาพยนตร์ที่ปรากฏพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พร้อมด้วยพระสุรเสียงของพระองค์ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่อง Kana Lab Audio Book ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์
ดูก่อนประสบนิกรชาวสยามทั้งปวง คำรำพันสรรเสริญ พระบารมีพระบรมบรรพบุรุษของเราแต่ปางก่อน กับคำอำนวยพร แก่พระราชวงศ์จักรี และตัวเรา ซึ่งเจ้าพระยายมราชกล่าวแทนท่านทั้งปวง เราได้ฟัง ด้วยความยินดี และขอขอบใจเป็นอย่างมาก การมงคลมหาการยกย่องสรรเสริญ คุณความดี แห่งท่านผู้เป็นบรรพบุรุษ ต้นวงตระกูลของท่านทั้งปวง แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ ที่ได้ทรงประดิษฐานกรุงเทพมหานครนี้ พร้อมกับอิสรภาพของประเทศสยามปัญญาวิจารณญาณสามารถ ทรงต่อต้านแปรผัน ประพฤติเหตุ ซึ่งทรงประสบในรัชสมัยนั้น ด้วยพระราโชบายและวาทานุภาพ อันเหมาะสมแก่เหตุการณ์พิเศษ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ